สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เอ่อมื้อนี้พาเข้าป่าครับมาหาเก็บเห็ดเนาะ เบิ่งคลิปหาป่ามาหลายแล้วครับก็ วันนี้ก็ขึ้นโคกนะครับ ขึ้นโคกมาหาของป่าวันนี้ <laughs> มื้อนี้ก็มากับแม่สองคนครับแม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะผมมาอีกฝั่งหนึ่ง หามาได้สักพักแล้วล่ะครับ ก็ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ได้ให้นำได้นะครับ ก็ไปลุ้นนำกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ เห็ดอะไรเอ่ย อ๋อคือมีเห็ดทานเลือด
ทานเลือด
โอ้ยุ่งตัวนี้เนาะ โอ้เห็ดอืดทองเนาะ เห็ดหน้าแร่ เห็ดผึ่งเขาครับ ดอกงามดีเนาะ มีอีกบ่ โอ้พี่แม่ คุณหาดอกหนึ่ง
ป๊าด ให้ทานเลือดเลย อืม ให้ทานเลือด
ก็ต้องเคลียร์แตกๆเอเลยครับ
เออ เนี่ยนะบ่ บ่ อืม
มีดอกเดียวบ่ คุณข้างในคุณดอกหนึ่ง
เขาอีตุกเขาบ่ได้มานี่บ่เนี่ย
บ่ทรงคือ มีอีกบ่
คือดอก
โอ้พี่น้องแม่
อืม
พูดอ่ะ
อืมเดี๋ยวมาเอาดอกให้กู
มีดอกเดียวบ่ เกิดเป็นหมู่เนาะ ใครจะบัง ล่มจนล่มเนาะ
ป๊าดเฮ็ดทาน
บ่ผิดหวังแล้วได้เกียงแล้วล่ะ <laughs> ต้อง
เฮ็ดทานเลือดมีแต่ดอกมันแต่แซ่บ
ส่งสิได้เกียงอยู่ดอกแบบนี้ บ่ไม่มีดอกเน่านะ สองดอกบ่
มันเป็นเห็ดทานเลือดเห็ดทานดำๆ
แข็งๆเนาะ
อือโอเค แต่ว่าดอกนี้เน่าแล้วนะ เอาไปดูเราเป็นหนึ่ง
เอา เอาเซยบ่
เอาเสย
มีอีกบ่ข้างๆกัน
ถือจ้ะ เห็ดทานนี่ จะได้แกะ
มีดอกเดียว
จะได้แกงอยู่หรอกติ เห็ดหนวดกัน
เห็ดหน้าตาประหลาดครับใครเคยกินแนวนี้ เคยเห็นแต่น้อยๆพุ่น
เขาเจ้าเก็บดูนะ ใช่เลยดู คุณนะเขาไปนั่งง่ายเลย โอ้ยมันอยากเน่ามันอยากเน่าแล้วเลย
มีบ่
อืม มันอยากเน่าแล้วตัวนี้ เอาไปหมก
เห็ดหนวด
เขาเจ้าห้องเฮ็ดหนวด
คือยังสาหร่ายนี่ล่ะ
อืม
อยู่ฝั่งพุ่นก็มีตัวนี้แหม
เอาเห็ดหนวดอยู่นี่น่ะ
อืมว้าว
คุณน่ะตั้งหลายหนึ่ง ก็กินได้อยู่เห็ดหนวดก็ได้
เก็บใส่ได้หรือข้าว
บ่แล้ว
จักสิไปโคกได้ดอก
คนซาโคกใดถึงครับ
โอ้ยบ่ได้ซ่าได้ฟ้าวมาฟางมาซื่อๆมาหาหลาน
โอ้ยที่โมข่อยกันอันเสียงมาซื่อๆคือกันนั่นแหละ
ว่างซื่อๆก็เลยพากันมาเล่น
อืม
เดี๋ยวเอายาย กินได้อยู่ เอาไปมก
มาหลายคนอยู่บ่
มาสามสี่คน
แม่คนนี้ละ ตามไปน้องนี่ละ
อืม
มาหาหลาน
มาซองเบิ่งหลานพร้อม
อืม
เลยแวะขึ้นมาเบิ่งเห็ด
เอ้า
อันจักมันสิออกบ่ออกมันข่อยก็เสี่ยงมาคือกันน่ะ
อ๋อผู้ใดเหยียบซะนี่นะ
จักดอกงามๆเขาเจ้าเหยียบเบิด
อีหนูหนุกมึงเหยียบบ่
บ่เขาเจ้าเหยียบ
เออ
เขาเจ้าเหยียบแต่มื้อเช้านี่พุ่นน่ะว่าโอ้ยเห็ดหมดเขาเจ้าเหยียบมันกองอีเหล่อยู่ซั่นน่ะ
บ่ โอ้ว่ากูเหยียบบ่ซั่น
เอาบัดนี้มันก็นานขึ้นมาฮะ
เอิ้นมันเอิ้นมัน
สิไปไสต่อนี่ครับ
จัก
โอ้ย
จักสิไปโคกใดกันยังว่าอยู่นี่
เอาอยู่บ่เอาทำไมเก็บเอาโลด
บ่
เอาไปใส่กระตาไป
เห็ดถ่านครับ สองดอก ดอกหนึ่ง
เกี่ยวไปก็เกี่ยวบ่เบิดดอก
อืม เห็ดผึ้งไข่ครับ
จ้ามาคือบ่เห็นเถอะ ให้ทานจ้ะ
ถ่านธรรมดา มีถ่านน้อย สามดอก
เฮ็ดก็อืดอืดเฮ็ดก็ได้
เบิดแล้วบ่ โอ้เห็ดถ่านครับ
ทานคือดอกใหญ่แท้
เห็ดถ่านธรรมดา
อืมให้ทานหน่อย
เห็ดถ่านน้อย เห็ดถ่านน้อยแซ่บกว่าเห็ดถ่านใหญ่เดะ โอ้อันนี้ เฒ่าแล้วครับ แต่ก็เอาโลดเห็ดอึด <laughs> โอ้ยพุ่นเนาะ เห็ดผึ้งนกยูงบ่
ไม่ถึงนกยุง
พู้นน่ะมันก็
ว้าคือดอกงามแท้ฮะ
มันซ้ำบ่แม่นบ่น่ะ
อืม โอ้ยมันงามบ่
ได้จักสิบดอก
อืม
เบิดละ
คืองามแท้สามดอก
อืมมันคือเป็นน้อยๆเนาะ เอ้าพุ่นน่ะอยู่พุ่นก็มี
เฮ็ดทานเลือด มันออกมันออกเป็นหมู่เด้อ
คือบ่ปล่อยให้มันใหญ่ก่อน
บ่
มื้อนี้อันนี้แหมนี่จีมันนิดหน่อยแหมมื้อนี้ กินได้ไหมอะ
อือฮึ
เนาะพี่ดา พี่ดา
อืมออกมันออกเป็นหมู่เด้อ
มันพอตอนมันใหญ่เนาะ
อืม แม่อะไรไปเถอะ ก็เม็ดแม่อยู่เลย
อืม
บ่ไป
พี่น้อง
อืม
ทานเลือดมันเนี่ย
อืม
ได้ก็บ่ได้อยู่หม้องทางครับ ย่างลงไปบักไกลก็บ่ได้
ไป
เบิดแล้วบ่ เก็บไปเก็บมาสิได้แกงครับมาเสี่ยงๆซื้อนี่ครับนี่
มันจะเลยบ่ได้มากจริง
แบบ บ่รู้ว่าเห็ดออกคือบ่ออกครับเพราะว่าฝนตกเร่งโพด แม่เพิ่นก็บ่อยากมาปานใด <laughs> เห็ดผึ้งเข้าครับ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆอยู่
โรซัม
เห็ดทานเลียดครับ
อือฮึเนี่ยจับ
เก็บไปกินมากอะห้อย
ไปมาก็ได้หลายเติบมาตัวนี้
บ่ธรรมดาเลยครับ
เดี๋ยวดอกนี่
มาพ้อเห็ดหนวดอีกแล้วครับผมเบื่อเห็ดอันนี้หลาย ก็สิเก็บแล้ว
ตัวน่ะเฮ็ดหนวดงาม
ใครเคยกินแหน่ครับนี่คอมเมนต์มาบอกให้เด้อ
อ๋อเขาเจ้าก็กินหมดทุกคนน่ะนะ
เอาแต่บางอย่างยังเขาเจ้ายังบ่รู้ว่ากินได้
แซ่บเด้อล่ะ
คือจั่งแบบสาหร่ายเนาะครับคือจั่งปะการังนั่นแหละ
เอาไปแกงไปหมก เก็บไว้อะไรลูก
เอาใส่ได้เนี่ย
ใส่ไปเครื่องมาตรงๆเลยได้แม่จะเอามาตรงๆใช่
เขาเจ้าคือบ่เก็บเอาเขาเจ้ามาเก็บเห็ด
เจ้าบ่เห็น
เขาเจ้า บ่เห็นจังไดเขาเจ้าบ่เอาซื่อนะ
ผู้ว่าเอาก็บ่เอาแต่ว่าแม่เอาตลอด เขาแต่ว่าเห็น
เอาไปหมกบ่
เอาไปมกก็ได้เอาไปแกงเท่าน้ำมันก็แซ่บ โอ้ยยุ่ง โอ้มันอยากนำหมดตัวเนี่ย
เห็ดแซ่บครับเห็ดเผิ่งเขา
ให้ถึงเขา
อันนี้ก็ขาหน่อยละ
ทำดอกหน่อยเล่นบ่งาม
โอ้คุณน่ะแม่
ใช่
แม่นบ่หั่น
แม่น โอ้
แม่นบ่ แม่นเห็ดกินบ่หั่น
แม่นบ่
บ่แม่นบ่ แม่นอยู่ดินี่เนาะ
บ่แม่น บ่แม่นเลย
บ่
เบื่อ
โอ้ยงามครับครับพูดอะ ตุปูติปีอยู่
เบื่อเบื่อ
<laughs> เมื่อมันเฮ็ดผึ่งเขา อืม
อืมเขินเขา กินแซ่บอร่อย เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ออก
อืมเห็ดทานเลือดนะครับ
เฮ็ดอย่างเลยกันนี่ ป้ากระดอกงามตัวเดียว
เห็ดคือยังยายแล้ว
ป้าตรงนี้เฮ็ดเป็นแต่แซ่บแท้ เฮ็ดไปเบื่อก็มีแต่ดอกงาม
อ๋อบังงางลงเลย <laughs> เคลียร์ลงบังงางเลยครับ อ๋อคือเป็นจังซี่
อ่า
เป็นไข่อหย่างนี่ครับ มันไข่เห็ดละโงกบ่ เคยเห็นห้อยคนจิ้มอยู่นี่ ผมว่าแม่นอยู่ดอก เดี๋ยวนะ สามไข่ครับ คิดว่าเป็นไข่เห็ดละโงกไหม คิดว่าเป็นไข่เห็ดละโงกอยู่นี่นี่ เห็นสามอัน โอ้ยเห็ดงามเลยแล้วครับ เป็นแต่สะอ่อนเนาะเห็ดอันนี้ไหม ยาวๆซะเหรอ
มาพี่
สอง สามดอก
คนไหนเสื้อมันน่ะ
ตัด
ตัดไว้ เสื้อมัน
สาม เอาอยู่บ่นิดหน่อยนะ
เอาเลย
สี่ ห้า
โอ้ยว่าจะบ่ได้เฮ็ดแกงเลย <laughs> เสียงมากเลยแม่ก็เลย มันเฮ็ดบ่
ห้าดอก
แต่ก็มันออกใหญ่เป็นหมู่ได้เลยหามัน
อืมแบบนี้ ที่เต็มตาเลย เห็ดกอครับเห็ดกอแดง
ไอ้เขานี่บ่
นึกว่าเสียงฝน มุนไปแล้ว
เท้าเลย
เคยมาเอาอยู่ในหม้องนี้
ได้อยู่
สองดอกเนาะตอนนี้เนาะ ที่ดอกหนึ่ง คนบ่มาเก็บเห็ดนี่เบิ่งทรงจน ยังมาพอเห็ดพอฝ่ายครับจักสิแก่สิอ่อน
มันตายทั้งหมดอ่อน
อ่อนบ่
อ่อนๆอยู่
อ่อนๆอยู่บ่
เออยังอ่อนๆอยู่
แซ่บอยู่ซั่นอ่อนๆ
อืมขนาดนั้นมันใหญ่ๆก็อ่อนอยู่
เจอของแท้แล้วครับ เห็ดเพาะฝ้ายถึงจะถึงจะถูกกว่าเห็ดเพาะหนังแต่ว่า ถ้าอ่อนๆก็แซ่บอยู่เนาะ
อ่อนอยู่
ครับ ล้างยาก เจ้า
บ่
บ่ฉีดยาบ่
บ่ ต้องขี่เขาก็ตายท่อนตัว เน่านะก็มี
แช่น้ำเนาะ
อืม เฮ็ดไปทางไหน อืม ห้อยพ่อพ่อห้อยนี่แหละกินได้อยู่ เน่านะก็มี ป้าดก็จะผุจะผีเถอะ
แช่น้ำมันคือขึ้นนะ
มันขี้หินแฮะ
น้ำแช่น้ำมันคือบ่ตาย พอได้สดอยู่เดะครับ
<laughs>
แต่ว่าไปพ้อเห็ดเพาะหนังไอ้ อยู่หม้องหนึ่งบ่ได้ถ่ายครับแต่ว่า มันแก่เบิดเนาะ หลายคือกัน อือ เปิดไปจั่งซี้แหล้วเนาะ
อืม ถ้ายังมันอ่อนอยู่
ปีนี้เพิ่งได้เก็บเห็ดเผาะนี่แหละครับ มันอึดเนาะบ่คือจั่งแบบคนอยู่ทางภูเนาะครับ ทางนี้ก็
เน่า ทั้งผู้มันเฮ็ดมันก็ออกหลายแล้วมัน
ทางภูก็เห็ดเห็ดหลายนะครับทางนี้แบบมันบ่ค่อยมันบ่มีภู
นั่นน่ะ
เป็นเป็นแบบเป็นโคกเนาะครับ
ชุ่มเน่า
ได้ถ้วยน้อยหนึ่ง
เน่า
เอาวะ
อืมบ่เน่า
เบิดละ ได้ถ้วยด้วยครับนี่ เห็ดเผาะ มื้อนี้ได้หลากหลายเห็ดครับ
นี่เบิดตัวอย่างเห็ด
มีเบิดซุอย่างเห็ดละโงกก็ยังได้อยู่ครับเที่ยสิบ่มีเห็ดละโงกก็ได้เห็ดละโงกคือเก่า นี่สองกล่อง
เดี๋ยวไม่หาลมก่อน
ผลงานครับ ครึ่งตะกร้า หลายเห็ดเนาะ แล้วก็มี เห็ดเอ อิหยังก่อนเนี่ยเห็ดหนวดครับนี่ ใค <laughs> รเคยกินนะครับ แล้วก็ เห็ดเผาะ ได้จุ่มหนึ่ง แกงหนึ่งเลยครับนี่